ผมเชื่อเหลือเกินว่าคุณผู้ชมที่เป็นแฟนเกมแนว Battle Royale Shooting จะต้องมีเกมอย่าง PUBG Mobile ติดในโทรศัพท์มือถือ ว่างเมื่อไหร่ก็คงจะหยิบมาซัดสักแมตช์สองแมตช์ซึ่งถ้าว่ากันตามตรงนะครับ ต้นกำเนิดของเกมแนวนี้ก็ต้องยกให้กับ Player Unknown Battleground ที่จัดเป็นหนึ่งในเกมยุคแรกเริ่ม ที่ทำให้ Battle Royale ได้รับความนิยมไปทั่วโลก การมาของ PUBG ในเดือนธันวาคมปี สองพันสิบเจ็ด นั้นได้รับความนิยมจากเหล่าเกมเมอร์เป็นจำนวนมากนะครับ และยังมีผู้เล่นเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน รวมทั้งอีเวนต์การแข่งขันที่ถูกจัดขึ้นตลอด หก ปีที่เกมวางจำหน่าย ความพิเศษของ Battle Royale ก็คือรูปแบบการเล่นที่ไม่ว่าคุณจะกลับเข้าไปเล่นกี่ครั้ง มันก็ยังให้ประสบการณ์ที่สนุกได้เสมอ PUBG Mobile ก็เช่นกันครับ นี่คือเกม Battle Royale Shooting Online Multiplayer ที่ถูกพัฒนาให้มีความลงตัวเหมาะกับเกมเมอร์ที่ชอบเล่นเกมด้วยโทรศัพท์มือถือ ความเข้มข้นที่เป็นแก่นของ gameplay ยังอยู่ครบ แต่ส่วนที่ถูกเพิ่มเข้ามาก็คือฟีเจอร์อำนวยความสะดวก ระบบตัวช่วย User Interface หรือการออกแบบวิธีควบคุมให้เล่นได้ง่าย Recap ให้สำหรับคุณผู้ชมที่ไม่เคยเล่นเกมแนวนี้นะครับ PUBG Mobile ในโหมดการเล่น Standard จะให้ผู้เล่นที่ระบบสามารถรองรับได้มากถึง หนึ่งร้อย คนกระโดดร่มลงสู่แผนที่ของเกาะขนาดใหญ่ ซึ่งจะเล่นได้ทั้งแบบโซโล่ ดูโอ และก็ทีม สี่ คนครับ จากนั้นเมื่อลงสู่พื้นดินหน้าที่ต่อไปของเราก็คือการเก็บรวบรวมชุดอุปกรณ์และก็อาวุธให้พร้อมที่สุดเมื่อต้องเผชิญหน้ากับผู้เล่นคนอื่น บนเงื่อนไขว่าผู้ที่อยู่รอดเป็นคนหรือว่าทีมสุดท้ายจะเป็นแชมป์ของแมตช์นั้นๆ ตัวละครของเราจะสามารถพกปืนได้ สอง ชนิดนะครับ มีเกราะ มีหมวกกันกระสุนให้เก็บเพื่อเพิ่มความทนทานในการรับ damage กระเป๋าสะพายสำหรับเก็บไอเทมตัวช่วยต่างๆ ทั้งยาเติมเลือด เครื่องดื่มสำหรับฟื้นฟู stamina ระเบิด กระสุนสำรอง หรือว่าชุดแต่งปืน ความสะดวกสบายก็คือเกมจะเซตให้ระบบเก็บของเป็นแบบอัตโนมัติ ด้วยการจับคู่ไอเทมที่ใช้ด้วยกันได้ นั่นทำให้เราสนุกกับการต่อสู้ได้อย่างเต็มที่ ไม่ต้องเสียเวลามาประกอบชิ้นส่วนของปืน หรือว่าเลือกเก็บกระสุน แค่เอาตัวละครของเราไปยืนในตำแหน่งที่เจอของเหล่านั้น ระบบก็จะประเมินแล้วก็เลือกเก็บให้เราเอง การ fight ก็จะรองรับทั้งมุมมองบุคคลที่ สาม และมุมมองบุคคลที่ หนึ่ง ในตอนที่ยิงก็เลือกได้นะครับว่าจะใช้ศูนย์เล็งหรือไม่ ท่าทางของตัวละครก็จะมีตั้งแต่การเคลื่อนที่ไปด้วยยิงไปด้วย นั่งยิง หรือว่าจะนอนราบแล้วซุ่มยิงจากไกลๆก็สามารถทำได้หมด แผนที่ก็ถูกออกแบบมาให้มีความหลากหลายทางด้านภูมิประเทศนะครับ มียานพาหนะให้ใช้ มี airdrop ให้ตามไปเก็บของ ส่วนหน้าจอแผนที่ก็ช่วยบอกข้อมูลกับเราได้ดี ทั้งข้อมูลสถานที่ ระยะกรอบของการตีวงมาถึงไหนแล้ว และเราควรจะต้องวิ่งไปในทิศทางไหนเพื่อหลีกเลี่ยง ความสนุกของโหมดนี้ก็คือผู้เล่นจะต้องตั้งใจเล่นครับ เพราะถ้าเราถูกยิงตายเกมก็จะจบทันที ผู้เล่นจึงต้องใช้ทักษะไหวพริบ การสังเกต และการตัดสินใจที่ถูกต้องเหมาะสม เพื่อให้รอดเป็นคนสุดท้ายให้ได้ ตอนที่เหลือ สอง คนสุดท้ายมันจะตื่นเต้นจัดเลยคุณผู้ชมครับ เพราะถ้าเราตัดสินใจพลาดก็ชวดอันดับที่ หนึ่ง อย่างสถานการณ์นี้ผมเล่นไปจนถึง สอง คนสุดท้าย วงที่ตีกรอบเข้ามาทำให้เราต้องสู้ในที่ราบที่มีต้นไม้คอยเป็นแนวกำบังให้ ฝั่งโน้นเขาก็จะหลบสลับกับการออกมายิง ส่วนผมเน้นยิงตอนที่เขาโผล่ออกมา และด้วยระยะที่ไม่ได้ไกลมากก็เลยเลือกปืนประเภทลูกซอง ท้ายสุดก็ชนะจนได้ครับ ทีนี้นอกจาก Battle Royale นะครับ PUBG Mobile ยังมีโหมดการเล่นอื่นด้วยนะ เช่น Team Deathmatch ที่ให้ผู้เล่น สอง ฝ่ายยิงต่อสู้ ทำคะแนนจากการ kill ฝ่ายตรงข้ามในเวลาจำกัด ทีมที่สามารถทำคะแนนได้เยอะที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะในการแข่งขันรอบนั้นๆ ความสนุกของโหมดนี้ก็คือการได้เปิดฉากยิงต่อสู้กันแบบไม่ต้องกังวลครับ เพราะนอกจากอาวุธและกระสุนที่มีให้พร้อมแล้ว ในกรณีที่เราตาย ตัวละครก็จะ respawn มาได้เรื่อยๆ และระบบเลือดก็จะใช้กลไกของการฟื้นฟูเลือด เมื่อตัวละครของเรารอดพ้นจากการถูกยิงมาได้ชั่วระยะเวลาหนึ่ง ฉะนั้นเมื่อคุณผู้ชมประเมินสถานการณ์แล้วว่าเลือดกำลังจะหมดก็ให้ถอยออกมาหลบก่อน พอเลือดฟื้นฟูกลับมาก็ค่อยออกไปลุยต่อ โหมด Team Deathmatch ก็เลยให้ประสบการณ์การเล่นที่เข้าถึงง่าย ฉะนั้นโดยสรุปนะครับ PUBG Mobile จะเป็นเกมที่การันตีเรื่องความสนุกสำหรับผู้เล่นที่ชอบเกมแนว shooting ต้องบอกว่ากลับไปเล่นณวันนี้เราก็ยังเพลิดเพลินกับตัวเกมได้เหมือนเช่นเคย นอกจากนั้นที่พิเศษกว่าใครเพื่อนเลยก็คือ PUBG Mobile ไม่เคยหยุดพัฒนาและการอัปเดตคอนเทนต์ใหม่ๆ แน่นอนว่าการครบรอบ หก ปี ตัวเกมก็ได้รับการพัฒนาเข้าสู่เวอร์ชัน สามจุดหนึ่ง ซึ่งก็จะมาพร้อมกับระบบการเล่นใหม่ๆตามนี้ครับ
Legend speaks of a joyous adventurer who had never visited Nimbus Island. He was obsessed with his beloved sports, music, making new friends and enjoying all kinds of scenery. His intelligence was his greatest weapon, and because of this, he achieved an unexpected victory. Indeed, this is sky-high spectacle. Anyone can be the one.
Sky High Spectacle โหมดธีมใหม่ที่เข้ามาสร้างสีสันให้กับแผนที่หลัก ช่วยเพิ่มมิติในการเล่นให้สนุกกว่าเก่า เริ่มต้นจากช่วงที่กระโดดร่ม บนแผนที่จะปรากฏเกาะลอยฟ้าหรือว่า Nimbus Island ขึ้นมา สอง จุดแบ่งเป็นเกาะกลางวันและกลางคืน ผู้เล่นสามารถกระโดดร่มลงเกาะเหล่านี้เพื่อเข้าสู่โหมดการเล่นแบบปะทะ บนเกาะจะปรากฏเป็นพระราชวังที่เต็มไปด้วยอุปกรณ์มากมาย และด้วยขนาดของเกาะที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ การต่อสู้จึงเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว และบ่อยครั้งที่เราอาจจะยังไม่พร้อม ทว่าเสน่ห์มันอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละ ใครเก็บของได้ไว ได้ของดีก็จะพร้อมลุยได้ก่อนใครเพื่อน Nimbus Island จะมีระยะเวลาในการเล่นด้วยนะครับ และในกรณีที่เราสามารถเอาชนะผู้เล่นคนอื่นจนหมด เราจะได้รับรางวัลเป็นการเปิดหีบสมบัติที่อยู่บริเวณใจกลางพระราชวัง ซึ่งภายในก็จะมีจินนี่ที่ออกมาพร้อมกับของรางวัลมากมาย ส่วนผู้เล่นที่ถูกสอยไปก่อนก็จะถูกส่งออกจากเกาะเพื่อลงสู่แผนที่ด้านล่าง และเข้าเล่นในเกมโหมดปกติกันต่อไป ความแจ๋วแหววของการได้รางวัลจากจินนี่ก็คือ เขาจะมีบัตรคืนชีพให้เราฟื้นกลับมาได้หนึ่งครั้งเมื่อถูกน็อกดาวน์ อีกทั้งจินนี่จะมีรางวัลเป็นพรมวิเศษที่เป็นพาหนะชนิดใหม่สำหรับเดินทางอีกด้วยครับ บินชมวิวอย่างชิล แต่ก็ต้องระวังโดนสอยร่วงแบบไม่รู้ตัวด้วยนะ ผมโดนมาแล้วครับ สองคือแผนที่สมบัติที่จะถูกพกติดตัวมาตั้งแต่เริ่มเกมครับ เราจะต้องกดอ่านแผนที่ จากนั้นตำแหน่งของสมบัติก็จะปรากฏ โดยผู้เล่นสามารถมุ่งตรงไปยังพิกัดเหล่านั้นเพื่อเก็บไอเทมจากกล่องสมบัติ สาม จะเป็นมินิเกมขว้างลูกโป่งนะครับ ในแผนที่จะมีลักษณะแบบนี้ เมื่อเข้าไปณบริเวณมุมหนึ่งของลานจะเป็นตำแหน่งที่เราสามารถหยิบ spear หรือว่าเหลาขึ้นมาใช้ขว้างลูกโป่ง โดยลูกโป่งแต่ละอันจะผูกติดกับกล่องสมบัติ ฉะนั้นถ้าเราขว้างโดน ผู้เล่นก็จะได้ไอเทมภายในกล่องสมบัติเหล่านี้ อีกทั้งถ้าขว้างโดนลูกโป่งหลายอันติดกันก็จะเป็นการปลดล็อกกล่องสมบัติที่อยู่ด้านล่างด้วย ความเฮฮาของมินิเกมอันนี้ก็คือ ในกรณีที่เราขว้างไม่เข้าเป้านะครับ ตัวละครของผู้เล่นก็จะพุ่งติดเหลาอันนั้นไปด้วยเลย สี่ เรือบินสมบัติลอยฟ้า สังเกตได้จากในแผนที่นะครับ เรือบินจะมีเส้นทางการบินที่แทนด้วยสัญลักษณ์เส้นสีเหลือง พร้อมกับวงกลมที่เป็นตำแหน่งที่เรือจะจอด การขึ้นเรือเราจะต้องไปยังตำแหน่งวงกลมแล้วหาแท่นสี่เหลี่ยมที่เป็นตำแหน่งขึ้นเรือ เมื่อเรือมาถึงก็ให้เรากด interact ตอนนั้นเองที่พรมวิเศษจะปรากฏแล้วพาตัวละครของเราขึ้นไปบนเรือครับ ภายในเรือก็จะเต็มไปด้วยไอเทมมากมายให้เราได้ฟาร์ม ซึ่งบริเวณกลางลำเรือจะมีกล่องสมบัติชิ้นใหญ่ที่จะเปิดได้เฉพาะในตอนที่เรือแล่นไปจนถึงปลายทางแล้วเท่านั้นความสนุกของกิจกรรมบนเรือก็คือมันจะมีผู้เล่นคนอื่นที่ขึ้นมาได้ด้วยนะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าการต่อสู้ก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น เพื่อแย่งชิงกันว่าใครจะได้สมบัติกล่องสุดท้ายเมื่อเรือไปถึงที่หมาย ห้า Festive Town ก็จะเป็นเมืองขนาดเล็กที่มีลักษณะคล้ายๆกับพระราชวังบนเกาะลอยฟ้าครับ ที่นี่จะมาในธีมอาหรับเช่นกัน ซึ่งภายในก็จะมีไอเทมมากมายให้เราได้ฟาร์มครับ และส่วนที่พิเศษก็คือมันจะมีห้องลับที่ผู้เล่นจะต้องเหยียบกลไกเพื่อเปิดประตู ภายในก็จะมีหีบสมบัติล้ำค่าให้เราได้เก็บเอาไปใช้งานกันต่อไปหก คือระเบิดแบบใหม่ที่เป็นการ summon จินนี่ออกมานะครับ ผู้เล่นที่เข้าไปในระยะทำการก็จะเกิดสถานะบังคับให้เต้น ส่งผลให้ผู้เล่นคนอื่นจึงมีโอกาสที่จะยิงเก็บเราในช่วงเวลานั้นได้ อุปกรณ์สร้างประตูวาร์ปก็จะเป็น gadget ใหม่ที่สร้างสีสันในระหว่างต่อสู้ได้ดี กลไกของมันก็คือผู้เล่นจะเคลื่อนที่ผ่านประตูที่อยู่กันคนละจุดอย่างรวดเร็ว ซึ่งสามารถนำมาประยุกต์ใช้เป็นกลยุทธ์ในระหว่างยิงต่อสู้กันได้ครับ เจ็ด คือโหมดการเล่นอื่นที่เป็นกิจกรรมพิเศษ ยกตัวอย่างเช่น Shooting Challenge Festival มินิเกมที่ให้เราฝึกยิงลูกโป่งด้วยปืนชนิดต่างๆ หรือมินิเกมที่ให้เราได้สร้างบ้านริมทะเลเป็นของตัวเอง ซึ่งก็ต้องบอกว่าข้อมูลทั้ง เจ็ด อย่างนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น เกมยังมีรายละเอียดต่างๆมากมายที่รอให้คุณผู้ชมได้เข้าไปทดสอบเล่นด้วยตัวเอง เอาล่ะและประเด็นต่อมาที่อยากจะบอกเล่าคุณผู้ชมเกี่ยวกับ PUBG Mobile ก็คือกิจกรรมการแข่งขัน e-sport ที่มีการจัดอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันลีกภูมิภาค PUBG Mobile Super League ที่จัดขึ้นทั้งหมด สี่ ภูมิภาคทั่วโลก การแข่งขัน PUBG Mobile Global Open ที่จัดขึ้นในช่วงระหว่างเดือนมีนาคมจนถึงเมษายน โดยปีนี้จะจัดที่ประเทศบราซิลนะครับ ซึ่งเงินรางวัลมีมากถึง ห้าแสน เหรียญสหรัฐ ในช่วงกลางปีก็ยังมีการแข่งขัน PUBG Mobile Esport World Cup หรือเรียกกันขำๆว่าทัวร์สุลต่านที่จะจัดขึ้นในเมืองริยาดประเทศซาอุดิอาระเบีย และการแข่งขันระดับโลก PUBG Mobile Global ครับ แน่นอนนะครับว่าการแข่งขันแบบนี้ก็มีสุดยอดนักแข่งคนไทย ที่เป็นผู้เล่นระดับมืออาชีพอย่าง Vampire Esport ผลงานของพวกเขาก็คือการเคยคว้าแชมป์ PUBG Mobile World Invitational มาแล้ว สอง ครั้ง ด้วยสไตล์การเล่นที่ดุดันผสมผสานกับผู้เล่นที่มีความสามารถ โดยเฉพาะคุณณัฐวุฒิหมื่นศรีภายใต้ชื่อโทนี่เค สิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือ ถ้าคุณผู้ชมเล่นเกมนี้แล้วชอบ PUBG Mobile นอกจากจะเป็นเกมที่ทำให้เราสนุกไปกับมันได้แล้ว เรายังสามารถตามเชียร์ทีมผู้เล่นคนไทยให้ไปคว้าแชมป์การแข่งขันต่างๆที่จัดขึ้นตลอดทั้งปีได้ด้วย เอาละและนี่ก็จะเป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ The moof หยิบเอาข้อมูลเกี่ยวกับ PUBG Mobile ประจำปี สองพัน ยี่สิบสี่ และการครบรอบ หก ปีมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันครับ ก่อนจากกันไปคุณผู้ชมที่เล่นเกมนี้เรื่อยมา สามารถบอกเล่าแบ่งปันประสบการณ์ ความคิดเห็นเกี่ยวกับตลอด หก ปีของ PUBG Mobile ได้นะครับว่าคิดเห็นยังไงบ้าง และสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ